มาแล้วค่ะ อ่าคลิปนี้จะมาพูดถึง วีวาเช่แล้วก็ซีแคลนะคะเอ่อวีวาเช่คืออาหารผิวลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ซีแคลเนี่ยก็คือเอ่อ วีวาเช่คือกระดูกอ่อนปลาฉลามซีแคลคืออาหารลดน้ำหนักนะคะ ก็คือว่าทานเนี่ย ซีแคลเนี่ย ทานวันละสองเม็ดก่อนอาหารนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าเออทานอาหารแบบ คือถ้ารู้สึกว่าแบบตัวเองเนี่ยเป็นคนทานอาหารมื้อเย็นเยอะอ่ะ ก็เก็บไปทานมื้อเย็นก็ได้ ก็ทานสักแบบสมมติรู้ว่า ตอนเช้าไม่ทานข้าวอย่างเงี้ย ก็ทานตอนเย็นแบบสักประมาณบ่ายสองอย่างเงี้ย ก็ทานไปได้เลยค่ะ แล้วช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกหิว แล้วพอกินเข้าไปเนี่ย ก็มันก็จะไปบล็อกแป้ง ไขมัน น้ำตาล แล้วก็ ให้ให้อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันถูกขับออกมานะคะ ทาง ตืดๆนะคะ แล้วก็ เก็บแค่เก็บแล้วก็จะเก็บไว้ในร่างกายแค่แค่ที่ร่างกายต้องการใช้อะค่ะ เหมือนกับว่า ถ้าสมมุติเราต้องการใช้แค่สองร้อยแคลอรี่อย่างเงี้ย มันจะเก็บแค่นั้น แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะถูกขับออกมา ภายใน สองสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ทางตืดๆๆไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดใครเป็นคนกินหนักตั้งแต่เช้าเลยเป็นคนกินจุกจิกเนี่ย ก็ให้กินสองเม็ดตั้งแต่ตอนเช้าไปเลยนะคะ ซีเฮาของเราเนี่ยมี L-Carnitine แล้วก็มีดักแป้งบล็อกไขมัน คือทุกอย่างเนี่ยถูกทดสอบมาอย่างดีแล้วนะคะ เป็นเวลาหกเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเลิศมากๆแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวีวาเช่ใช่ไหมวีวาเช่เนี่ยก็ทานสองเม็ดเหมือนกันค่ะ แต่วีวาเช่เนี่ยทานสองเม็ดก่อนนอนเพื่อให้มันทำทำงานได้ดีก็คือว่าวีวาเช่จะช่วยเรื่องผิวผิวขาวริ้วรอย แล้วก็ ที่เด็ดนะคะ ข้อเข่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าข้อคือตัวพ่วงตัวเสริมมาด้วยเนี่ย คือว่าไม่ช่วยเรื่องข้อเข่าด้วย เพราะว่าอย่างบางทีผู้หญิงอย่างเงี้ย พอเวลาเริ่มแก่ไปใช่ไหมคะ จะเป็นอะไรนะ รูมาตอยด์สักอย่างไม่รู้จำชื่อไม่ได้นั่นแหละ มันก็ <laughs> มันก็จะแบบว่าไปช่วยเรื่องข้อเข่าเรา ให้ข้อเอ่อกระดูกมันยืดหยุ่นได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อช่วยให้ผิวสวย เพราะว่ามีโคเอนไซม์ คิว เท็น จิ๊บจะเห็นเลยว่าคือจิ๊บอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ริ้วรอยไม่มี แล้วก็ผิวหน้าจิ๊บเนี่ยเรียบเนียนมากนะคะ คือเรียบเนียนเนี่ย ก็ คือ คือจะบอกไงเดี๋ยวบางคนน่ะ คือเขาบอกผิวเขาดีนะ แต่แบบตัวจริงเขาผิวเป็นคลื่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันก็มีนะคะ แต่ว่าจิ๊บอะผิวหน้าเรียบเนียนเพราะหนึ่งจิ๊บกินวีวาเช่ด้วย จิ๊บกินวีวาเช่มาสามเดือนแล้ว เพราะว่าสามเดือนแรกเนี่ย จิ๊บให้เขาวิจัยค้นคว้ามาให้ พอได้มาสามเดือนแรกปุ๊บ สรุปผลิตอะส่งขออย.เนี่ย จิ๊บมี tester ของจิ๊บอยู่สี่สิบห้ากระปุก เพราะฉะนั้นจิ๊บกินมาตลอดเลย ผิวจิ๊บก็ขาวขึ้นใสขึ้น เวลาเจอแดดนี่ตัวจิ๊บแบบเปล่งมากเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อวีวาเช่อะมันจะช่วยเรื่องแบบ ทำให้ผิวเราอะไม่แก่คือแบบริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะรอยเหี่ยวย่นแล้วก็คือกินซีแคลใช่ป่ะคะกินซีแคลลดน้ำหนักเนี่ยมันกระชับสัดเออมันมันกระชับสัดส่วนได้นิดนึงก็แบบก็คือทำให้ผอมลงนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้ากินวีวาเช่ควบคู่กันนะวีวาเช่มันมีคอลลาเจนเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเราจะแบบไม่หย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยดูดิผิวจะแบบแน่นๆเออไม่หย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อคอลลาเจนมันจะช่วยเรื่องนี้ค่ะส่วนราคานะคะก็เดี๋ยวบอกตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นราคากลางคนขายเท่ากันเหมือนเดิมค่ะก็หกสิบเม็ดนะคะกระปุกหนึ่งหกสิบเม็ดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นราคาที่ถูกมากถ้าเกิดถ้าเกิดรู้นะคะกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยหลายๆแบรนด์จะขายแพงมากเลยแต่จิ๊บขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่าจิ๊บอะอยากขายของในตลาดกลางอะค่ะไม่อยากแบบทำคือกำไรน้อยแหละค่ะตัวแทนจำหน่ายก็กำไรน้อยนะแต่ว่าอยากให้แบบว่าเออมันออกมาแล้วแบบทุกคนรู้สึกกินได้เพราะจิ๊บรู้สึกว่าหกสิบเม็ดมันกินได้หนึ่งเดือนใช่ไหมคะมัน มันจะน้อยเกินไปอะถ้าสำหรับคนแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะถ้าสำหรับเอ้ยมันเอ้ยมันจะแพงเกินไปถ้าสำหรับมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะเดือนนึงถ้าจะต้องกินแบบแพงๆอะไรเงี้ยจิ๊บก็เลยคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นราคาที่โอเคเลยซีแคลก็ราคาเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะเห็นแบบสารอาหารข้างกล่องจะรู้เลยว่าสารอาหารเราเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ทานสองเม็ดเนี่ยหนึ่งเม็ดมีกลูต้าสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเพราะอย.ให้ใส่แค่เม็ดละสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะก็ถ้าทานสองเม็ดเนี่ยก็จะได้ห้าร้อยก็คือทานทานแค่ห้าร้อยมิลลิกรัมวันหนึ่งเนาะ อืมแล้วก็ มันก็จะมีคอลลาเจนอะไรเงี้ยทำให้ผิวใส คิว เท็น คือสารอาหารเราเยอะจริงๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามเอ่อซีแคลด้วยนะคะแล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้นะคะมี มีคนส่งมาให้ที่บ้านแหละเออเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นใครไม่รู้ฝากพี่เชอรี่มาให้นะส่งมาให้จี๊บแหละขอบคุณมากเลยนะคะตุ๊กตาน่ารักมากขานิ่มด้วยชอบมากขอบคุณมากค่ะที่ส่งมาให้นะคะและของทุกอย่างนะคะที่ใครส่งมาให้เนี่ยจี๊บใช้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจี๊บก็ใช้หมดนะคะโอเคก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่ให้การชื่นชมหรือว่าติดตามดูหรือว่าส่งพวกของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมาให้นะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาอัปเดตใหม่ส่วนหน้าอย่างเงี้ยลุคเนี้ยถ้าเกิดชอบนะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูแหละโอเคไปละบ๊ายบาย